ไป ตัวเองอยู่นี่นี่เอง
ตกใจไหมตัวเองอ่ะ
อย่าอ่อนก็เลย ก็มาก็
ตัวเองอ่ะไม่ล้างถ้วยมันนั่น
เดี๋ยวก็ไปล้าง ก็นั่งแต่งเพลงอยู่
เขาไม่แหลงกับตัวเองนะนะ
ไม่แหลง ไม่แหลงอ่ะ
ไม่แหลง
ต้องแหลง
ไม่แหลง
นับหนึ่ง
นับสอง
กับคนดอน เบสมาก็ตัวเลยนี่ แต่งเพลงมาให้ฟังกัน
ตัวเองอะต้องง้อเขาเลย ร้องเลย
นี่ เยอะ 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 เยอะ
เขาจะวิบตัวเองไปมากกว่านี้
ให้ร้องให้ฟังเลย
ก็ง้อให้ดีเลย ถ้าตัวเองร้องไม่เพราะนะ เขาจะไม่ดีกับตัวเองเลย
ได้ครับ ได้โปรดอย่างอนได้ไหม ฉันรู้ฉันทำผิดไป ขอโอกาสได้ไหม ฉันได้พูดสักครั้งหนึ่ง ฉันรู้ฉันทำไม่ดี วันนี้ของ้อก็แล้วกัน และคงให้อภัย
ตัวเองอะ ตัวเองหัวเราะด้วย เวลาร้องเพลงใครหัวเราะเรา เขาไม่ดีกับตัวเองแล้ว
อย่าก็ร้องผิดนะตัวเอง
ร้องใหม่เลย เขาจะไม่ให้โอกาสตัวเองเลยนะ ตัวเดียวอะ
มันเนี่ยก็หมดโอกาสแล้ว
จะง้อก็ง้อเลย
ได้โปรดอย่างอนได้ไหม ฉันรู้ฉันทำผิดไป ขอโอกาสได้ไหม ฉันได้พูดสักครั้งหนึ่ง ฉันรู้ฉันทำไม่ดี วันนี้ของ้อก็แล้วกัน และหวังว่าเธอนั้นคงให้อภัย เคยร้องในตานี้แหละ เดียวก็ได้ไหม
ก็พอดีนะ
แล้วก็พาไปล้างถ้วย
ทีหลังอะตัวเองอะต้องล้างถ้วยด้วยนะ ตัวเองอย่าปล่อยแบบนี้นะ ทีหลังเขาจะไม่ดีกับตัวเองแหละ
ได้
โอเค ถ้าเขาดีกับตัวเอง ตัวเองพาเขาไปทำกับข้าวด้วยนะ
ไป ไป เพื่อนยกขึ้น
ผมนึกว่าลืมมาแล้ว
ตัวเองทำข้าวกินด้วยนะ
ได้ครับ